คอมเมนต์ลาว อ้าว ไหนบอกให้จีนหยุดทำเหมืองแร่ไง แต่ทำไมขุดกันยับนะครับ ก็คนลาวนะครับ ก็ไป ถ่าย <laughs> ถ่ายรูปถ่ายภาพไว้นะครับในบอกว่าทางลาวเคยมีแจ้งการหรือแถลงการออกมานะครับ ว่าให้หยุดทำเหมืองแร่เพราะว่ามีสารพิษปนเปื้อนลงไปในแม่น้ำหรือสภาพแวดล้อมนะครับ แต่ <laughs> นักข่าวไปทำข่าวก็เจออย่างที่เห็นนะครับ อ่ะอ่านให้ฟังกันนะครับที่มาคือ ข่าวสด นิวแฟลชนะครับของลาวนะครับ เมืองอำเภอปากท่าจังหวัดบ่อแก้วนะครับเมืองทองคำริมแม่น้ำนี่คือเมืองแร่ทองคำนะครับ มีคำสั่งของไอ้สอนไซสอนชัยนะครับ ให้หยุดทำเหมืองแร่ แต่ก็ปล่อยให้คนจีนขุดต่อไปนะครับ คือบอกว่าให้หยุดแต่คนจีนเขาก็ไม่ได้ฟังอะไร <laughs> หยุดทำไมนะครับ หยุดแล้วกูจะเอาอะไรกินนะครับ เออเขาก็เลยขุดกันต่อไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแค่บอกให้หยุดไงนะครับ อ่ะเรามาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่า ขายทองขายไฟนะครับ แต่เส้นทางลาวก็บรรลัยเหมือนเดิมนะครับอืม ท่านสอนใช้ออกคำสั่งไปนะครับ ก็ไม่มีใครทำตามนะครับ เออนะครับ ก็เป็นอยู่แบบเนี้ยนะครับ ออกคำสั่งไปก็เขาเรียกว่าอะไรมีแต่ลมปากนะครับ จีนก็อยู่เฉยๆเหมือนเดิม อ่าต่อไปนะครับ บอกภาครัฐที่บอกประชาชนหยุด ถูกเดี๋ยวเดี๋ยวแปลอีกทีนะครับผมผมอ่านข้างบนถูกนะครับบอก บอกอ่านนะครับเดี๋ยวเราแปลก่อนก็ได้ครับ บอกบริษัทหรือบอกให้ผู้คนหยุดทำกันแน่นะ <laughs> เออไม่แน่ใจนะว่าบอกบริษัทหรือบอกคนแถวนั้นให้หยุดทำนะครับเออแต่ว่าเขาก็ยังขุดกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรนะครับอืม ประเทศลาวจงเจริญมั่นยืนชมเชยชมเชยนะครับแหม เสียงนี้มันฝังใจเหลือเกินนะครับชมเชยชมเชยมั่นยืน อะไรนะประสบประสบผลตามเป้าหมายอะไรเขาก็ไม่รู้นะครับคือประเทศเขาชมเชยได้อย่างเดียวนะครับอืมไม่มีการคัดง้างโต้แย้งอะไรนะครับทำอะไรแม่งก็ดีไปหมดนะครับถนน ไม่ไม่รัฐไม่ซ่อมให้ประชาชนช่วยกันซ่อมเองนะครับ <laughs> โอ้โห รัฐไม่มีตังค์นะครับเออแต่ว่า ค่าเหมืองแร่นี่ก็ให้สัมปทานมาด้วยเงินไปไหนนะครับอืมนะครับ อ่ะนะครับ ก็ผลที่ตามมาจากการทำเหมืองแร่นะครับก็จะเป็นรูปของคนไทยทำนะครับสารพิษก็จะตกลงในแม่น้ำนะครับปลาก็จะได้รับผลกระทบก่อนและจับมากินไม่ได้นะครับมีสารพิษตกค้างนะครับ คุณภาพชีวิตก็จะแย่ลงนะครับเพราะน้ำนั้นใช้ในการทำเกษตรไม่ได้แล้วก็ใช้ในการอุปโภคบริโภคอะไรไม่ได้เลย มีสารพิษตกค้างนะครับถ้าเอามาใช้ก็จะเป็นโรคผิวหนังเข้าไปในร่างกายก็จะมีผลต่อระบบภายในร่างกายนะครับนี่ก็ผลที่ตามมาระบบนิเวศก็จะเสียไปหมดทุกอย่างก็จะล้มเป็นโดมิโนนะครับคนแถวนั้นก็จะต้องอพยพหนีไปนะครับปลาก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนกลายพันธุ์หรือว่าสายพันธุ์นะครับเคยเห็นปลาที่มันเป็นตุ่มตามตัวไหมครับเห็นแล้วน่าสงสารนะครับอืมมันเริ่มเป็นตุ่มเป็นผดเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับเป็นเหมือนคล้ายโรคผิวหนังมันไม่น่ากินนะครับเพราะว่า สารพิษมันลงไปในน้ำเยอะเกินนะครับปลามันก็ได้รับผลกระทบ นะครับอ่านี่คนไทยก็จะทำคลิปบอกนะครับนั่นแหละครับ เหมืองแร่มันมีข้อดีมันก็มีข้อเสียนะครับก็คือ ให้มันไม่ได้มีอะไรเป็นด้านเดียวนะครับเหมือนที่ลาวเพราะว่ารัฐบาลดีอย่างเดียวไม่มีข้อเสียนะครับ แต่ต่อไปนะครับ ออกคำสั่งแต่ปฏิบัติแท้นะครับเงินยัดปากละสิเงินยัดปากมิดเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ เงิน สั่งได้แต่แบบทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะเงินมันอุดปากอยู่นะครับ ตามที่ได้ติดตามมานี้นะครับเขาก็บอกว่า ตามที่ได้ติดตามมาคำสั่งห้ามแต่ปฏิบัติไม่ได้นะครับดีแต่สั่งนะครับเออคนลาวเขาก็รู้นะครับลาวนี่ยังดีกว่า เขมรนะเขมรนี่คือผมไปดูเพจเขมรนี่คือ ไอ โอ เต็มไปหมดเลยชมรัฐบาลอู้ชมอย่างเดียวไม่มีคือไม่มีอะไรโต้แย้งเลยนะครับชมได้อย่างเดียวชมชมชมเขมรก็จะมีคนที่ กล้าแสดงความคิดเห็นบ้างนะครับถึงแม้จะไม่กล้าลุกขึ้นมาต่อสู้นะครับเพราะเขาว่าลาวตาขาวน่าจะจริงนะครับไม่กล้าลุกขึ้นมาต่อสู้นะครับ สู้กับอำนาจอืมนะครับอ่ะเลิกเถอะเดี๋ยวขุดเอง <laughs> เออนะครับ ยอมเงินนะครับเออถูกต้องนะครับก็เขาให้เงินมาแล้วเขาก็ต้องขุดดิจะมาห้ามอะไรอ่ะผลเสียก็ประชาชนก็รับไปนะครับเขาไม่ได้รับอะไรเขาขุดทองเสร็จเขาก็กลับประเทศเขานะครับไม่เกี่ยวอะไรคนลาวไม่ได้มีสิทธิ์ในทองก้อนนี้นะครับอืมเขาจ่ายตังค์มาแล้วนะครับ อืมก็นั่นแหละครับ สมองมีก็ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับอืมแต่ก็ไม่หรอกครับเขาคิดว่าเขาฉลาดกว่าเรานะครับคนไทยเรา ด้อยเขาการศึกษาเราแพ้เขานะครับอืมประมาณนี้นะครับ อายแพ้เขาอายแพ้เขาตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนนะครับอืมนะครับ แต่อยู่ที่ไหนล่ะครับก็อยู่ในลาว <laughs> รับผลกันต่อไปนะครับ เงินมาเงินเดิน เงินถึงเงินอ๋อถ้าเงินมางานมันก็เดินนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ เงินถึงงานก็ดีนะครับอ่านะครับเพราะว่าจ่ายไปแล้วนี่นะครับก็ต้องได้นะครับ เงินมาเงินเดินงานคือเงินเงินคืองานนะครับนั่นแหละนะครับก็มีเงินก็คนลาวก็ได้รับผลกระทบไปนะครับจีนเขาก็ได้กำไรต่อไปเรื่อยๆนะครับอืมนี่ผลกระทบที่ ที่ได้รับนะครับอย่างดูเนี่ยครับสภาพแวดล้อมภูเขาทั้งลูกนะครับ แล้วก็ต้นไม้สัตว์ป่านะครับพืชพันธุ์ใบหญ้าที่มันที่มันกำลังจะหายไปนะครับอืม ทุกอย่างก็สารเคมีก็ลงไปในน้ำนะครับอืม ก็แล้วแต่เขานะครับผมก็ไม่รู้จะแต่อ่านข่าวอย่างเดียวแล้วกันนะครับจะสงสารเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็ไม่ได้อีกแต่เขาก็จะมาอวดฉลาดว่าเขาเก่งกว่าเรานะครับแล้วก็เราเรียนมาน้อยก็คงจะสู้เขาไม่ได้หรอกครับเออนะครับปล่อยเขาไปนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ เขาบอกว่า ฮันแน่ สวมเอานะฮันแน่นะครับนั่นคือ อ๋อนะครับบริษัทเอกชนไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลยนะครับมือเขามีแต่ทำอย่างเดียวนะครับ บอแม่นเขา ว่าผิดนะ ละจังบอหยุดอ๋อ ทำไมเขาไม่ผิดหรอกก็เราไม่ได้ก็ก็เราไม่ได้สั่งให้เขาหยุดนะครับมือนะครับก็สั่งให้หยุดแต่เขาไม่หยุดนะเออ เขาจ้างเงินเด้เออเขาจ้างด้วยเงินนะครับเออเขาจ้างด้วยเงินนะครับเขาใช้ใช้ใช้กำลังเงินจ้างนะครับ อ่าต่อไปนะครับคำสั่งนี้ศักดิ์สิทธิ์อยู่บ่คำสั่งนี้มันศักดิ์สิทธิ์อยู่ไหมนะครับ <laughs> สอดใส่ คำสั่งนี้มันศักดิ์สิทธิ์อยู่ไหมนะครับอืม ก็ประมาณ ประมาณนี้อ่ะนะครับ สั่งให้หยุดได้ไงก็พวกมันร่วมหัวกัน <laughs> ใช่ สุดยอดนะครับอืม มันพัดจนบ่อ มันพัดจนบ่อเป็นประเทศเออใช่ครับแต่ดูสภาพพื้นที่นะครับเป็นหลุมเป็นบ่อ แต่ถ้าเกิดเขาไปแล้วก็สภาพนี้ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นแล้วครับแร่ธาตุก็โดนขนออกไปหมดแล้วนะครับจะฟื้นฟูก็ลำบากนะครับ ผัก อะไรนะเพื่อนสั่งบ่อ บ่อบ่อหมดนะครับ เอ่อเขาไม่อยากจะสั่ง อยากขุดเฉพาะ คนที่ไม่มีเงินนะอ๋อคนที่มีเงินขุดได้คนที่ไม่มีเงินก็ไม่ต้องไม่ต้องขุดนะครับอืม คำสั่งบอมี ความศักดิ์สิทธิ์นะครับอะไรเลยนะครับเออน่าเศร้าอืมคำสั่งนี้มันไม่สามารถเหมือนกฎหมายนี่ไม่สามารถมีความบังคับใช้ได้เลยนะครับมันน่าเศร้าเหลือเกินนะครับอืม แนวมันผิดแล้วเนาะนะครับเออ นะครับ ต่อไปนะครับ บ่อบ่ออะไรเนี่ย บ่ออ่าเดี๋ยวแปลแล้วกันนะครับผม อ่านได้เป็นบางอันที่มันอ่านง่ายๆนะครับอ๋อไม่เคยมีอ๋อไม่เคยมีคนได้ประโยชน์นะครับเออกับสิ่งนี้นะครับ บ่อมียุด บ่อมียุดยางอ๋อ อ๋อ มีบ่ออันนี้ไม่รู้แล้วกันนะครับ งึดนะครับเออเป็นแค่คำสั่งเสีย หยุด หยุดเข้าก็ หยุดอ่า เดี๋ยวแปลแล้วกันนะครับผมอ่านได้หยุดเพราะว่าน่าจะอ่านเอาผมหยุดเขาอ๋อหยุดเขาแล้วจะเอาอะไรกินนะครับเออหยุดแล้วเขาจะเอาอะไรกินนะครับ คำสั่งจ้าคำสั่ง คำสั่งจ้านะครับ ชมเชยท่านนะครับอ่ะประมาณนะครับ บางคนเชื่อผมเชื่อว่าหลายคนก็พอจะอ่านออกเหมือนผมอ่านคำง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่านเพราะมันก็ไม่ได้ยากเลยแต่ก็ไม่อยากไปออกตัวว่าอ๋อกูอ่านภาษาลาวได้กูรู้จะคุยไปทำไมวะนะครับแต่คนลาวโอ้กูพูดภาษาไทยได้กูไม่ต้องเรียนกูทำได้คือคนไทยเขาก็รู้เขาแต่เขาไม่ได้ไม่ได้จะ อะไรไม่ได้จะรู้สึกดีหรือภูมิใจอะนะครับเออไม่เหมือน อ่านต่ออ่านอ่านต่อดีกว่านะครับเออ อยู่ที่ไหนอยู่ที่นั่นแหละนะครับเออ ทำถิ่นลาวประชาชนเฮ็ดละมันผิดอ๋อ ถ้าประชาชนทำแล้วถ้าถ้าคนลาวทำมันผิดถ้าต่างชาติทำมันไม่ผิดนะครับอืมนะครับมัน ประมาณนี้นะครับ หยุดอะไรเนี่ย หยุด แล้วมันแรง นะครับเดี๋ยวป้าเพื่อคงจะอ่านนั่นผมอ่ะ อืมเลิกขี้เกียจแล้วพอนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปความหมายว่าอะไรนะครับอืมใครเป็นคนลาวก็มาแปลได้นะครับ ช้ำอ๋อช้ำก่อนฤดูฝนเออมันเละนะครับ สั่งหยุดแต่ไม่หยุดเออนะครับสั่งหยุดแต่ไม่หยุดบ่อแก้วของแท้ ไผ่ ที่ห้ามได้อ๋อบ่อแก้วนี่ของแท้ใครก็ห้ามไม่ได้นะครับเออประมาณนี้นะครับอืมนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ด้วยกันเพื่อนๆครับชักแปลแล้วตาลายแล้วครับ <laughs> โอเคครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ